สวัสดีครับท่านผู้ชมผมไพฑูรย์ศิลปวิสุทธิ์ผู้จัดการอาวุโสบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด วันนี้วันอังคารที่ 30 สิงหาคม 2559 ทางบริษัทกลางและภาคีเครือข่ายได้ดำเนินการ ลงนาม MOU กับทางโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยจังหวัดภูเก็ตครับ ถือว่าเป็นโรงเรียนอันดับหนึ่งของจังหวัดภูเก็ตและวันนี้ทางคณะผู้บริหารโดยผู้อำนวยการท่านอุเทนจิตสำรวยนะครับให้ความสำคัญกับโครงการนี้และยินดีที่จะเป็นตัวอย่างของการขับขี่ปลอดภัยกับพนักงานและนักเรียนในโรงเรียนทั้งหมด เป็นการสร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียนและบุคลากร
ท่านพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตกระผมพลตำรวจโทเทสาสิริวาโทผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 พ่อแม่พี่น้องครับขณะนี้ชาวจังหวัดภูเก็ตเราได้ร่วมกันสวมหมวกกันน็อก 100% ทั้งคนขับและผู้นั่งซ้อนท้ายแล้วครับสำหรับท่านที่ยังไม่สวมหมวกนิรภัยท่านครับอย่าเอาชีวิตมาเป็นเดิมพันมาร่วมกันสวมหมวกนิรภัย 100% เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง ด้วยความห่วงใยจากพลตำรวจโทเทสาสิริวาโทผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 เรียนพี่น้องประชาชนและข้าราชการทุกหน่วยครับ ด้วยตำรวจภูธรภาค 8 ทั้ง 7 จังหวัดได้ร่วมกันรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนและข้าราชการทุกหน่วยในจังหวัดภูเก็ต พังงา กระบี่ ระนอง นครศรีธรรมราช ชุมพร สุราษฎร์ธานี ที่ขับขี่และคนซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์สวมหมวกนิรภัย 100% เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง อย่าเอาชีวิตเป็นเดิมพันมาร่วมกันสวมหมวกนิรภัย 100% ด้วยความห่วงใยและสร้างความปลอดภัยกับทุกคนพลตำรวจโทเทสาสิริวาโทผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8
ผมนะสุวัชนกิจนายอำเภอเมืองภูเก็ตนะครับ ก็ความปลอดภัยในชีวิต ไม่ว่า พี่น้องประชาชนหรือ ก็มีความห่วงใยอยู่นะครับ ก็อยากจะให้การใช้ จิตสำนึก นะครับ แล้วก็ ความมีวินัยการมีน้ำใจ จะได้ช่วย ชีวิตของน้องๆนักเรียนนะครับ ให้ปลอดภัยนะครับ ก็อย่างน้อยที่สุด หมวกกันน็อกเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดต้องใส่นะครับ
กับผม นายอุเทนจิตสังรวย ผู้อำนวยการโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัย เราเอง มันหมายถึงกลุ่มของนักเรียนจำนวนถึง 3,000 กว่าคนรวมทั้งคุณครู ผู้ปกครองมีลูก เราก็มีลูกคือลูกศิษย์ ชีวิตจำนวนมากมายที่อยู่ในการดูแลของพวกเรา เราดีใจ ที่ ท่านผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายได้เข้ามาให้ความรู้ กับนักเรียนสร้างความตระหนัก ให้เกิดขึ้นกับนักเรียนซึ่งเป็นลูกศิษย์ของเรา ให้ ระวัง ดำเนินชีวิตอย่างไม่ประมาท เคารพกฎจราจรสวมหมวกกันน็อกนิรภัยสร้างความตระหนักซึ่งเป็นสาระสำคัญให้เขาต้องเฝ้าระวังตัวเอง รักษาความปลอดภัยของตัวเองเพื่อให้ลูกศิษย์ของเราซึ่งเป็นเด็กจำนวนมากในปัจจุบันปลอดภัยและมีชีวิตในการดำเนินอยู่บนท้องถนนอย่างถูกต้องเป็นระเบียบตามกฎจราจร
สวัสดีครับผมพันตำรวจโทธีรวัฒน์ เล่มสุวรรณนะครับรองผู้กำกับการจราจร สถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ตนะครับ ก็โครงการนี้เป็นโครงการที่ท่านพลตำรวจโทเทสาศิริวัฒโทนะครับท่านผู้การตำรวจภูธรภาค 8นะฮะให้ความสำคัญอย่างมากในการรณรงค์สวมหมวกนิรภัย 100% นะทุกจังหวัดในเขตพื้นที่รับผิดชอบของ ตำรวจภูธรภาค 8นะครับแล้ววันนี้เองก็ได้มีโอกาสให้ทางโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยนะครับได้มีการรณรงค์ทำ MOU ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็ขอขอบคุณไว้ด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับในการสวมหมวกนิรภัยก็หวังอย่างยิ่งว่านักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะที่จะเติบโตไปในอนาคตข้างหน้านะฮะจะมี วินัยนะวินัยในการปฏิบัติตามกฎจราจร นะเป็นวินัยที่สร้างตนเองแล้วก็สร้างชาติต่อไป
กับผม นายเล็กตันตีวงศ์ไพศาล ผู้จัดการมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ต เราเห็นความสำคัญตรงนี้จึงอยากขอเชิญชวน พี่น้อง ชาวภูเก็ตทั้งหลาย ได้ตระหนักเห็นความสำคัญ เกี่ยวกับด้านอุบัติเหตุ ให้สวมหมวกนิรภัยนะครับเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ
ผมบุญเรืองหลงละลวดผู้อำนวยการส่วนฝึกอบรมศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 18 ภูเก็ต ในนามของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับเป็นองค์กรกลางของประเทศไทยในเรื่องของการจัดการสาธารณภัยหลายๆด้านนะครับโดยเฉพาะ เรื่องของความปลอดภัยทางถนน เราจะเน้นในเรื่องของ การขับขี่รถจักรยานยนต์ให้สวมหมวกนิรภัยทั้งคนขับและคนซ้อนท้าย โดยฝากเน้นย้ำไปยังผู้ปกครองและก็ผู้ที่ดูแลเด็กนักเรียนไม่ว่าของโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยหรือว่าที่ไหนๆนะครับก็ฝากด้วยว่าเราผู้ปกครองสวมใส่หมวกกันน็อก แล้วผู้ซ้อนท้ายนักเรียนก็ควรที่จะสวมใส่หมวกกันน็อก ซึ่งเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาผลกระทบที่เกิดขึ้นมันจะได้ลดน้อยลงไปเพราะฉะนั้นฝากผู้ปกครองช่วยดูแลและก็บุคลากรทางการศึกษาช่วยดูแลเด็กนักเรียนในจุดนี้ด้วย
ผมสมานควรกล้า จากแขวงทางหลวงภูเก็ตผมเป็นห่วงครับ เป็นห่วง ลูกๆหลานๆที่ไม่ใส่หมวกกันน็อกและ ผมช่วย บอกกล่าวน้องๆรณรงค์ให้ร่วมใส่หมวกกันน็อก มิฉะนั้น มันเป็นภาระของพ่อแม่
ผดุงเกียรติอุทกเสนีนะครับสาธารณสุขอำเภอเมืองภูเก็ตครับก็รู้สึกยินดีที่ทางในนามของสจร.จังหวัดภูเก็ตนะครับก็รู้สึกยินดีนะครับที่โรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยนะครับ ให้ความสำคัญในเรื่องของการป้องกันอุบัติเหตุจราจรทางถนนนะครับ จังหวัดภูเก็ตเป็นจังหวัดที่มีอุบัติเหตุจราจรค่อนข้างเยอะนะครับติดอันดับต้นๆของประเทศนะครับ การดำเนินงานป้องกันแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุจราจรทางถนนนั้นเป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องช่วยเหลือกันนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องของคนใดคนหนึ่งหรือหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะครับทุกภาคส่วนจะต้องช่วยกันนะครับเราพบเห็นอยู่ตลอดเวลาว่าบนท้องถนนขณะที่จังหวัดภูเก็ตได้มีความเข้มงวดในเรื่องของการ ควบคุมนะฮะให้มีการสวมหมวกนิรภัยนะครับแต่ก็ยังพบเสมอว่า ผู้ขับขี่จักรยานยนต์นะครับไม่สวมหมวกนิรภัยนะครับ เราอย่าประมาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนในซอยหรือถนนใหญ่ก็ตามนะครับบางคนคิดว่า ไม่เป็นไรนะครับใกล้ๆนะครับหรือเป็นถนนซอยนะครับ ก็ขอให้สวมหมวกนิรภัยกันทุกๆท่านนะครับทั้งคนขับขี่แล้วก็คนซ้อนท้ายด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมเดชพลจาติกรัตน์นะครับเป็นผู้ช่วยแล้วก็เป็นตัวแทนของท่านนายกสมาคมสื่อมวลชนภูเก็ตนะครับคำว่าสวมหมวกนิรภัย 100% นั่นก็หมายถึงทั้งตัวผู้ขับขี่แล้วก็ผู้ซ้อนท้ายนะฮะ ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยที่เราพบเจอกันเราก็จะเจอผู้ปกครองนะครับ ขับขี่รถจักรยานยนต์มาส่งบุตรหลานนะฮะแล้วก็บุตรหลานของท่านเนี่ยไม่สวมหมวกนิรภัยซึ่งอันตรายมากเราอยากจะให้สวมทั้งคู่นะฮะ เพื่อป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุนะครับจากหนักให้เป็นเบายังไงช่วยกันปลูกจิตสำนึกให้กับบุตรหลานของท่านด้วยนะครับ
ทิติถนอมศักดิ์นะครับจากชมรมผู้สื่อข่าวภูเก็ตนะครับ ในฐานะของตัวแทนชมรมผู้สื่อข่าวภูเก็ตนะครับโดยหน้าที่อันหนึ่งของสื่อมวลชนก็คือการนำเสนอข่าวสารหรือข้อมูลต่างๆที่ เป็นประโยชน์ให้แก่กับผู้รับสารนะครับเชิญชวนให้ทุกๆท่านนะครับร่วมกัน รณรงค์ในการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามวินัยจราจรนะครับสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งในการที่ขับขี่จักรยานยนต์นะครับ
ผมสุรินทร์อังสุธรไพบูลย์จากสโมสรโรตารี่พรหมเทพภูเก็ตภาค 3330 ผมอยากฝากทาง ผู้ปกครอง นักเรียนทุกท่าน ก่อนขึ้นขี่ มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านขอให้สวมหมวกกันน็อก คนขี่และคนซ้อนท้าย 100% ครับ
ค่ะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยนะคะรวมถึงผู้ปกครองของเพื่อนๆร่วมกันสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งที่มาโรงเรียนหรือว่าทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะคะเพื่อความปลอดภัยค่ะ แล้วก็ช่วยกันปฏิบัติตามกฎของจราจรนะคะ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้โครงการมาตรการ MOU ณโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยเราก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากท่านผู้อำนวยการอุเทนจิตสำรวยและวันนี้นักเรียนชมรม ISC ทุกคนนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ต่างก็สัญญาว่าจะนำโครงการดังกล่าวนี้ไปปฏิบัติขับขี่อย่างปลอดภัยมีน้ำใจเคารพกฎจราจรเพื่อความปลอดภัยของตัวนักเรียนเองทุกคนและเพื่อนๆรวมไปถึงชมรมเครือข่ายผู้ปกครองและบุคลากรของครูในโรงเรียนด้วยดังนั้นโครงการดังกล่าวนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเกิดความปลอดภัยต่อเยาวชนในภูเก็ตโดยภาพรวมสูงยิ่งขึ้นครับ